อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
แบ็คอาร์เซนอลเปิดใจหลังอนาคตยังไม่แน่นอนกับทีมในซัมเมอร์นี้ เคเรน เทียนี่ฟูลแบ็คอาร์เซนอลและทีมชาติสกอตแลนด์กล่าวยอมรับว่าเขายังคงมีความสุขดีกับไอ้ปืนใหญ่ แต่อนาคตของเขากับทีมไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาเพียงคนเดียว นักเตะย้ายไปร่วมงานกับอาร์เซนอลเมื่อปี 2019 ด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์และเขาหลุดจากทีมตัวจริงในฤดูกาลที่แล้วได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเพียง 15 จาก 36 เกมที่เขามีส่วนร่วมในทุกรายการ ปะการังวัย 26 มีสัญญากับอาร์เซนอลจนถึงกลางปี 2026 แต่เขาหลุดจากทีมตัวจริงจากการเข้ามาของอเล็กซานเดอร์ ซิเซนโกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และการปรับรูปแบบการเล่นภายใต้การคุมทัพของมิเกล เตต้าทำให้เขามีข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับนิวคาสเซิล มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมทั้งหมดหรอกนะเรื่องอนาคตของผมเพราะมีความสุขดีผมกำลังทำงานหนักในทุกวันเพื่อให้ได้เวลาในการลงเล่นผมกำลังพยายามทำงานอย่างเต็มที่เท่าที่ผมจะสามารถทำได้ ผมยังไม่ได้มีโอกาสคุยกับอาร์เตต้าในเรื่องของอนาคต แต่ผมไม่ได้คิดว่านักเตะจะต้องได้ลงเล่นทุกเกมทุกฤดูกาลหรือทุกปีผมไม่ได้คาดหวังอะไรแบบนั้นปีที่แล้วผมเองก็มีจำนวนเกมที่ได้ลงเล่นไม่น้อย ดังนั้นแน่นอนทุกครั้งผมพร้อมในการลงสนามและทำงาน 100% ซึ่งผมคิดว่าทุกคนเห็นด้วยกับเรื่องนี้ไม่ว่าผมจะลงเล่นหรือไม่ผมเต็มที่กับงานของผมเสมอถ้าผมไม่ได้ลงเล่นผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อทีม ปีก่อนผมเป็นตัวสำรองถูกเปลี่ยนลงสนามค่อนข้างเยอะแต่ก็อยากลงไปช่วยทีมไปจนถึงเป้าหมาย อาร์เซนอลไม่ทนพร้อมจ่ายเงินยกเลิกสัญญาเปเป้ อาร์เซนอลเตรียมจะจ่ายค่ายกเลิกสัญญาให้กับนิโคลัสเปเป้หลังจากที่ไม่สามารถโชว์ฟอร์มกับทีมได้และตกเป็นตัวสำรองจนต้องย้ายทีมแบบยืมตัวเมื่อซีซั่นที่แล้ว มีรายงานว่าอาร์เซนอลรองแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นก่อนพร้อมเจรจากับนิโคลัสเปเป้ปีกไอวอรี่โคสต์เกี่ยวกับการยกเลิกสัญญาหลังเจ้าตัวไม่อยู่ในแผนการทำทีมของมิเกล เตต้า เปเป้ย้ายมาจากริวด้วยค่าตัว 72 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ปี 2019 กลายเป็นสถิติสโมสรในตอนนั้นแต่เจ้าตัวก็ไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งเหมือนครั้งที่เคยอยู่กับลีกเอิงทำให้ต้องย้ายกลับไปเล่นกับนีซเมื่อจบซีซั่นก่อนด้วยสัญญายืมตัวเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาล รายงานล่าสุดเดมิเลอร์เปิดเผยว่าดูเหมือนอนาคตของปีกวัย 28 กับอาร์เซนอลจะถึงทางตันซะแล้วเมื่อเอดูมีแผนจะจ่ายค่ายกเลิกฉีกสัญญาที่เหลืออีก1 ปีเพื่อเป็นการปล่อยให้นักเตะได้ย้ายทีมแบบอิสระในซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามเปเป้ที่รับค่าเหนื่อยจากทีมปืนใหญ่เป็นเงิน 140,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็เพิ่งมีข่าวว่าได้รับความสนใจจากทีมในซาอุดิอาระเบียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่จนถึงเวลานี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยว่าเป็นทีมใด สมิโรฟิตเต็มที่หวังพิสูจน์ตัวเองกับปืน เอมิล สมิโรตัวรุกของอาร์เซนอลเผยว่าตอนนี้ตัวเองกลับมาฟิตเต็มที่แล้วเพื่อพิสูจน์ผลงานของตัวเองอีกครั้งในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง แข้งวัย 22 แทบไม่ได้ลงเล่นกับทีมเลยเมื่อฤดูกาลที่แล้วหลังผ่าตัดโคนขาหนีบโดยได้ลงสนามไปเพียง 241 นาทีตลอด 14 เกมและไม่ได้ออกสตาร์ตตัวจริงเลยแม้แต่เกมเดียว ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเป็นปีที่ยากลำบากแต่ตอนนี้กลับมาฟิตเต็มที่แล้วพร้อมสำหรับการโชว์ผลงานอีกครั้ง ผมรู้สึกดีมันเยี่ยมมากที่ได้กลับมาอยู่กับทีมกลับมาลงเล่นร่วมกับเพื่อนๆความทะเยอทะยานของผมคือการได้ลงเล่นมากขึ้นในฤดูกาลนี้และพยายามต่อไป ปีที่แล้วมันยากสำหรับผมดังนั้นผมแค่ต้องการลงเล่นและพิสูจน์ตัวเองว่าสามารถเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ได้ มันยากจริงๆเพราะผมต้องผ่าตัดถึง2 ครั้งดังนั้นมันจึงยากมากๆแต่ครอบครัวของผมและเพื่อนๆรวมไปถึงสโมสรช่วยผมได้อย่างมากให้ผ่านมันไปได้ผมมีความสุขผมไม่รู้สึกเจ็บอีกแล้วผมมีความสุขที่ไม่มีอาการอะไรในตอนนี้และฟิตร่างกาย นี่เป็นครั้งแรกที่ผมผ่าตัดดังนั้นมันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากแต่ผมก็ทำมันผมมีความสุขที่ไม่รู้สึกเจ็บอีกและมีความสุขมากจริงๆที่ฟิตสมบูรณ์พร้อมแล้วในตอนนี้